สวัสดีครับ สายๆวันนี้ครับมาตัด ต้นข้าวให้วัวนะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเข้าเดือน กันยาแล้วทำไมต้อง ตัดต้นข้าวอยู่นะครับเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่แห่งนี้นะครับมันไม่มีน้ำขังในแปลงนานะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสพอสมควรครับฝนทิ้งช่วงตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมก็ มีฝนตกมาบ้างประปรายนะครับแต่ก็ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ข้าวมีการเจริญเติบโตที่ดีได้นะครับทำให้หญ้ามันขึ้นมาแข่งกับต้นข้าวนะครับ เราก็เลยต้องตัดนะครับ เนี่ยบางทีบางท่านอาจจะกังวลว่าถ้าตัดช่วงนี้มันเป็นช่วง ที่ต้นข้าวครับจะทำการสร้างต้น นะครับเพื่อเตรียมตัว ตั้งท้องแล้วนะครับ ก็มีความจำเป็นครับที่ต้องตัดนะครับถ้าไม่งั้นก็ ข้าวนะครับก็จะได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควร ปีก่อนนู้นนะครับเมื่อ2 ปีก่อนนะครับก็ฝนที่ช่วงประมาณนี้ผมก็ได้ทำการตัดช่วงเดือนกันยา ข้าวอาจจะออกรวงช้ากว่าเพื่อนแต่ก็ได้ผลผลิต ในระดับที่น่าพอใจนะครับ วันนี้แม่บ้าน มาช่วยตัด หญ้าตัดใบข้าวนะครับ พอตัดแล้วก็จะกองไว้นะครับแล้วก็เตรียมเอารถ ใส่รถเข็นนะครับ มานำไปให้วัวที่บ้านได้กินนะครับ แปลงนานี้เป็นแปลงนาข้าวอินทรีย์นะครับที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อครั้งก่อนๆนะครับ มาดูว่า ข้าวอินทรีย์ปีนี้นะครับมันเป็นยังไง นะครับ ทั้งหญ้าทั้งต้นข้าวครับขึ้นแซมกันเลยนะครับ ดูแม่บ้านกำลังตัดหญ้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ